ครับเมื่อมาสักสี่สิบปีเนี่ยผมเป็นเด็กๆผมดังนะครับ
ไหนอะเพลงเนี่ยเพลงเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย
ฝนพรำช้ำรัก
สิ้นแล้งฝน
โอเคโอเคมาแล้วผม
เพลง
รู้จริงรู้จริง
แล้วเพลงนี้ดังจริงแววมยุราร้องแก้ด้วย
นี่
ใช่
ขึ้นเพลงก็ไม่น่าดังแล้วสิ้นแล้วนี่ ถามนิดนึงแล้วกันว่าถ้าได้ห้าแสนเราจะเอาไปทำอะไรที่ อำเภอเรา
ก็อยากจะเอาไปก่อตั้งเป็นกองทุนรับซื้อยางพารา
โอ้โหเนี่ย
ต่อไป
พี่ไม่ต้องตั้งแล้ว
จากคนกรีดค่ะจากคน
ตอนนี้ราคามันดีมากแล้ว
จากคนกรีดจากคนกรีดนี่เราเราเรารับจ้างนี่ได้
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
อะไรฮะ
พี่คนกรีดยางครับ
ครับ
พี่รู้จักศักดิ์ศรีสิบรถไหมครับ
ป้ากุ้งครับถ้าป้ากุ้งยังสงสัยเรื่องนี้ตัดไมค์ป้ากุ้งนะครับ มาทางนี้หน่อยนะพี่นะ
ครับ
อ่าพี่แดงสมมติทางสมุทรปราการของเราไปจนถึงรอบสุดท้ายห้าแสนเพื่อชุมชนชุมชนของเราอยากจะทำอะไรครับ
จังหวัดสมุทรปราการก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นจังหวัดที่น้ำจะท่วมเซาะตามถนนต่างๆทุกปีชุมชนป้อมปราการของเราเนี่ยถนนตอนนี้โดนน้ำกัดเซาะถ้าได้ห้าแสนบาทเนี่ยจะไปซ่อมถนนแล้วก็ทำสวนหย่อมให้ประชาชนในหมู่บ้านด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับระหว่างอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการกับอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่สจนั่งน้ำตาไหลเลยอ่ะ นี่เมื่อกี้นะผมนึกว่าใครผลักตู้เย็น
มาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้น ตะวันหมึกสามรส ครีมเปลี่ยนสีผมเลสโตเรียเอ็กซ์เพรสนมผงตราหมีแอดวานซ์เอ็กซ์เพิร์ตจากเนสเล่ เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้ สนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์
ท่านผู้ชมครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างชุมชนระหว่างอำเภอนะครับแต่ไม่ได้ต่อสู้แล้วไม่รักกัน
ครับ
รักกันสามัคคีกันเอามาอวดกันว่าเรามีนักร้องที่ดีในชุมชน
เรามีของดีในชุมชน
อ้าวงั้นเรามาดูยกแรกกันเลยนะครับ
เอาใครก่อนนะ
เป็นการขับร้องโดยการเปิดแผ่นป้ายมา
อ่า
เจอศิลปินท่านใดก็เลือกเพลงต่างๆของศิลปินท่านนั้นมาร้อง
อ่าเป็นชื่อศิลปินก่อน
ใช่ครับ
เพลงอะไรก็ได้ขอให้เป็นของศิลปินคนนี้
ใช่ครับผมร้องก่อนนะฝั่งสมุทรปราการร้องก่อน
ว่างั้น แล้วแต่แล้วแต่เชิญเชิญเชิญ
แล้วแต่นะเชิญเลยนะครับมาดูกันนะครับจะเลือกแผ่นป้ายเพื่อหาชื่อของศิลปินครับ
มา
และแผ่นป้ายทางฝั่งนี้ก็มีดังนี้นะครับ โรซ่า ดัชชี่ แอทแทกอีซี่แวนบิวตี้ฟูลเครื่องปรับอากาศไดกินชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินข้าวไทยตราพันดีและเป๊ปซี่ครับ
อะไรครับ
เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
ขอเป็นโรซ่าแล้วกันค่ะ
อะไรนะครับ
โรซ่า
โรซ่า โรซ่านะครับเลือกโรซ่าจะเป็นชื่อของศิลปินและจะต้องเลือกเพลงของศิลปินท่านนี้ได้แก่ แมงปอชนทิชา
แมงปอชนทิชาเขาร้องเพลงอะไรมั่งอะแมงปอแมงปอร้องเพลงอะไรมั่ง
ไม่รู้หรอกพี่
อ๋อนี่นี่เขาบอกนั่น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 ซี่
แมงปอมีเพลงอะไรบ้างพี่
โอ้แมงปอผมเกิดไม่ทัน
ออกเกิดไม่ทัน
เพราะว่า
พี่ครับ
ผมไม่รู้เก่ากว่านั้น
พี่ครับถ้าแมงปอพี่เกิดไม่ทันต้องเกิดอีกชาติแล้วครับพี่ครับ
เพราะว่าเพลงใหม่ไปผมจะไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อยรู้แมงปอได้ไหมมีใครได้สงสัยต้องไม่คุณน้อมใจก็คุณแอ๋วอ่ะ
ก็ดูดูหน้าดิคุณไม่คุณดูคุณดูหน้าทีมคุณสิฟังผมเนี่ยเปิดไปว่าอุ้ยนี่นำเสนอกันใหญ่เลยนะนำเสนอกันใหญ่นะฟังผมนะ
อ้าวฝั่งเรามีไหมพี่แมงปอ
ก็มีตามหาสมชาย
ตามหาสมชาย
แล้วก็มีแนนซี่
แนนซี่เอามีจริงพี่แนนซี่มีจริง
เหรอ
คอยรับหนุ่มตังเก
รอยรับหนุ่มตังเก
นี่
แล้วเราร้องอะไรได้
ก็ ร้องได้หลายเพลง
โอ้โห
พี่เอาพี่เลือกมาอยากให้เขาร้องเพลงอะไร
เอาให้รอดก่อนดีกว่า
เอาเลือกเพลงอะไรครับ
สาวลูกทุ่งแล้วกัน
สาวลูกทุ่งครับพี่เพลงช้าเพลงเร็วครับ
เพลงเร็ว
เพลงเร็วครับพี่มีเต้น
จะให้ใช้ฝั่งผมเต้นช่วยไหมหรือว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องค่ะช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ช่วยตัวเองได้
ช่วยตัวเองได้อายุปูนนี้แล้วอ้าวพร้อมไหมพี่จับไมค์ครับ กองเชียร์เตรียมพร้อม ดนตรีพร้อมเชิญครับสาวลูกทุ่ง
สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเอววินเปิดเสื้อด้วยกินลม หน้าตากับพระความงามก็เลยโชว์ความละอ่อนแอนให้ชม แต่งตัวละตามยุคนิยมแต่ยังรักสังคมโบราณนานมา มิตรและญาติงานคราใด ก็เลยต้องไปช่วยเป็นแรงแถวหน้า เป็นมือเสิร์ฟน้ำทำครัวต้อนรับให้ทั่วแขกไปไทยมา เมื่อมีละเพลงโจสามชาก็ช่วยออกมาเป็นระบำลูกทุ่ง โฮละเลละเลโฮละเลละเลโฮ ละเล ฮิละเล ละเล ละเล ละลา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  ลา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  ลาลา ลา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  โอ้ลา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 โอ้ลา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 โอ้ลาเล ลาเล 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 ลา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  ลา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 
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น head voice ไหม head voice
คืออะไร head voice
เฮเลเลฮีฮูฮีฮูอะไรเนี่ย นี่แม่บ้านนะแม่บ้าน
นี่เมื่อกี้นะผมนึกว่าใครผลักตู้เย็น เฮ้ยแต่เต้นเต้นสมวัยมากนะนิโคชอบอ่ะนิโคชอบนิโค นิโคชอบใช่ไหมโอ้ยเป็นไงครับเป็นไง
เอานิโคเลยมีความเห็นยังไงบ้างคะ
เธอสำหรับคนที่เพิ่งคลอดลูกเมื่อเช้านี้ เสียงหลบได้สุดยอดมาก
เออเสียง head voice
อะไรเลฮี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 เอาตรงเลฮีหน่อยดิ
ฮิลเลฮี เลฮี เลฮี
นี่เขาร้อยมาลัยขายนะ
เลฮี
อ๋อเดี๋ยวเลย พี่บอกว่าได้ยินเสียงพี่เขาเนี่ยพี่เห็นภาพชัดมากเลย
ดีค่ะ
ดีนะเราใช้ได้นะ
โอเคค่ะ
เอาผมอยากถามคุณศักดิ์สิทธิ์นะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์ศรีครับผม
เอาศักดิ์ศรีฮะ
เอ๊ะไอ้อ้วนนี่พูดไม่รู้เรื่อง
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
ไอ้จุดขายของเพลงนี้นะครับเพลงเลฮีเนี่ยนะฮะ
ชื่อเพลงสาวลูกทุ่งสาวลูกทุ่ง
แต่จุดขายเพลงนี้ตรงนี้แหละครับตรงตรงที่ว่าใช้โหเนี่ยฮะนี่คือจุดขายของของเสน่ห์ของลูกทุ่ง
แล้วเขาทำได้ดีไหมครับ
ทำได้ดีครับผม
โอเคอ้าวต่อไปตาพี่
เอาเชิญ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 
เชิญครับ
เดี๋ยวดูฝั่งผม
เดี๋ยว
ดูฝั่งผม
ดูฝั่งผม
เดี๋ยวสามคนนี้ต้องเลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายนะครับเช่นเดียวของเขาเลยถ้าเป็นนักร้องคนไหนนะครับก็จะต้องร้องเพลงของนักร้องคนนั้นนะครับอันแรกนะครับเป็นธนาคารธนชาตินะฮะถัดมาเป็นกาแฟเนเจอร์กิฟต์ครับแล้วก็ริทึมคอนโดมิเนียมจาก เอ พี นะครับทางด้านนี้ก็เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะทางด้านล่างครับอันนี้ก็เป็นสกอตรอยนะครับนมผงตราหมีแอดวานซ์เอ็กซ์เพิร์ตนะฮะกิฟฟารีนครับแล้วก็คิดแคทหนึ่งแผ่นป้ายครับอันไหนดีครับ
กิฟฟารีนค่ะกิฟฟารีนค่ะ
กิฟฟารีนครับกิฟฟารีนเพลงของ เจนนิเฟอร์คิมนี่เขาเสียงเขาโอ้โหออกแนว อาร์ แอนด์ บี นะครับ อาร์ แอนด์ บี ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเจนนิเฟอร์คิมเอาใครร้องอ้าวนี่สุภาพแกเอาไปแล้วกัน
พี่แนนก็แล้วกันค่ะ
อ้าว
โบยโบยโบย
ออกแนวออกทางโบยกันซะแล้ว อ่าโอเคนะเจนนิเฟอร์คิมนะเพลงอะไรอ่ะเจนนิเฟอร์คิมจะร้องเพลงอะไร
สายลม
ฮะ
สายลม
สายลมเอาน้ำขิงไหมทางฝั่งเรา ร้องยากไหมคุณนิโค
มาก
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ยเรา
ยาก
เราเอา
มาก
ฮะ
ยากมาก
เฮ้ยเราเอาเห็นเลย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 ไม่มีไม่มีไม่มีเลยเหรอหน้าตาไม่ได้มั่นใจเลยเอายืนตรงนี้ขอให้โชคดีนะ
ค่ะ
คือแพ้วันนี้ก็กลับบ้านไปเลยนะไม่ได้กลับอำเภอนะอำเภอไม่ให้เข้าเลยนะจะบอกให้นะ พร้อมนะจ๊ะ พร้อมนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะเพลงสายลมของเจนนิเฟอร์คิมครับดนตรี